ได้หยังกิน
โอ้เยอะแยะ วันนี้วันที่ 7 กุมภาพันธ์ มีต้มยำไก่โอ้ยใส่
โอ้ยใบ
ใบส้มป่อย
เอ้
ของโบราณอีสาน
ทางเหนือก็มีเนาะใบส้มป่อย
ทางเหนือ <laughs> มีทั่วไปเลย
เขาแนะนำมื้อเช้า
เออ
ทำมาหยังกินว่าซั่น
เออ
อ๋อ จะซื้อไก่ไปต้มว่ะ
เออ
เอาใบส้มป่อยนี่ไปต้มเขาว่า
เออ
อร่อยกว่ามะขามเราอ่ะยาย
นั่นที่แน่นอน แน่นอนแน่นอน
เบ้าเว้ยพุ่น
ลงไป
เดือดสนั่นพอกินได้ทั้งวัน นะผู้มักเปื่อยต้มโดนๆจักหน่อย
เออแม่นความ
ผู้บ่มักเปื่อยก็ตักได้เลย
จริง
ค่อยตักไปค่อยตักไป
คอยตักไปเรื่อยๆแซ่บแซ่บนำกัน
ตักไป
เออ
ไปแม่
กดไลค์กดแชร์กดซับแน่เด้อ